มาดูใบไม้เยอะเลยค่ะ ใบไม้ที่ร่วงใต้ต้น คุณยายก็ปล่อยให้มันรก ไม่เอาทิ้งนะคะ คุณยายจะเอามาฟื้นดิน ฟื้นฟูให้ดินที่มันไม่มีปุ๋ย ไม่มีแร่ธาตุแล้ว คุณยายก็จะมาทำใหม่ปรับปรุงดินนะคะ อันนี้ดินในกระถางเก่าค่ะ ในกระถางซึ่งปลูกอะไรมานานแล้ว จนมันหมดปุ๋ยแล้วค่ะ ดินไม่มีคุณภาพแล้ว วันนี้คุณยายก็ว่าง คุณยายก็มาทำการปรับปรุงดินให้ดูนะคะ ดูวิธีทำง่ายๆค่ะ คุณยายก็ใส่ใบไม้เข้าไปเป็นชั้นนะคะ ใบไม้ให้หนาๆหน่อย สลับกันกับดินนะคะ กล่องโฟมนี้เราอย่าทิ้ง มีประโยชน์มาก อันนี้ก็ตักเดียวค่ะ ถังขยะ ที่ตักขยะก็ตักเดียว เห็นไหมคะ คุณยายก็จะสลับกันระหว่างใบไม้แห้งนะคะ ใบไม้แห้งเป็นชั้นๆไป คุณยายก็สลับกันค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เราอย่าทิ้งเด็ดขาดนะ สำหรับคนที่ไม่ปลูกต้นไม้นะคะ คนที่ไม่ชอบปลูกก็ทิ้งไปไม่เป็นไร แต่คุณยายนี่ชอบปลูกต้นไม้ คุณยายก็เสียดายนะ ก็ทำง่ายๆค่ะ เป็นงานเบา เราก็เอาใบไม้สลับกัน ใส่เข้าไป ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ดินอย่างดีเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้มือนะคะ ใช้ด้าม กดๆลง ก็จะเป็นดินที่ดีที่สุดเลยค่ะ อันนี้คือวิธีปรับปรุงดินนะคะ กล่องโฟมไม่ทิ้งนะคะ กล่องโฟมคุณยายดูค่ะ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ คุณยายก็ว่างๆ คุณยายก็จะเอาใบไม้ที่มันร่วงหล่นที่เรายังไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรน่ะ ยังทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กับมันอยู่ คุณยายก็จะเอามาทำแบบนี้แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ พอเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นชั้นดิน ดินนี้คุณยายว่าจะซื้อดินมาสักรถหนึ่ง ตอนแรกว่าจะเอาหน้าดิน แต่คงจะรอไม่ได้ คุณยายอยากทำสะอาดด้วย ก็จะเอาดินแบบไหนก็เอามาเถอะ เพราะว่าเราปรับปรุงดินได้อยู่แล้ว เหมือนที่คุณยายทำให้ดู ก็จะเอาดินมากองสักคันรถหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีดินค่ะ มีแต่ใบไม้ร่วงหล่นเต็มไปหมดค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชั้นๆ อันนั้นเสร็จไปถังหนึ่งแล้วค่ะ กล่องโฟมเสร็จไปกล่องหนึ่งแล้ว สลับกันประมาณอย่างละ 4 ชั้นหรือ 5 ชั้นนะคะ อันนี้ก็กล่องใหม่ค่ะ ก็เป็นใบไม้ เป็นดิน ใบไม้ เป็นดิน ใบไม้ เห็นไหมคะ ชั้นนี้คือชั้นใบไม้ ต่อไปก็เป็นชั้นดิน พอเสร็จแล้วคุณยายก็จะบอกวิธีทำให้ว่าทำยังไง ที่จริงคุณยายก็ใจร้อน ลูกไม่ได้เอาขี้วัวมาให้ รอนานแล้วไม่ได้ไปเอา ที่จริงสลับกันระหว่างชั้นใบไม้ ชั้นดิน แล้วก็ชั้นขี้วัว ใบไม้ ดิน และขี้วัว แต่คุณยายก็ไปเอาขี้แพะมาแทนนะคะ แต่ก็ไม่กล้าใส่เยอะ เขาบอกว่าขี้แพะมันเค็มมาก ขี้วัว ขี้ควายนี่ดีที่สุดแล้วค่ะ สลับชั้นกัน พอมันเต็มนะคะ พอใส่เป็นชั้นๆ เต็มกล่องโฟมแล้ว ทำด้วยการเอาน้ำ เห็นไหมคะ อันถังเก่าเสร็จไปแล้วค่ะ ก็เอาน้ำมารดให้เขาชุ่มชื่นนะ ชุ่มชื้นอยู่นะคะ เสร็จแล้ว ให้พอเขารดจนชุ่มจนทั่วเสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ กล่องโฟมทุกกล่องเขาก็จะมีฝา แล้วก็ปิดฝาก็แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะทำให้ดูค่ะ ยายไปเปิดน้ำแป๊บนึง นะคะ ไม่ยากเลยนะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็จะสะอาด แล้วก็เมินมันมาสักพักหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วก็รดน้ำให้เขาชุ่ม ให้เขาชุ่มทั้งดินทั้ง เศษใบไม้นะคะ อันนี้คุณยายจะรวบรัดให้ค่ะ ที่จริงคุณยายทำเต็มเลยค่ะ ก็จะใส่ดินแล้วก็ใบไม้อีกสักอย่างละชั้นก็เต็มแล้วค่ะ แล้วเราก็สุดท้ายเราก็รดน้ำ รดน้ำแล้วก็ปิดกล่องเพื่อให้เขาไม่ระบายความชื้นออกไปนะ วางไว้ในที่แดดก็ได้ค่ะ พอแดดเผามันก็จะเกิดความร้อนแล้วมันก็จะผุพังเร็วนะคะ อันนี้คุณยายก็จะแนะนำวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ใบไม้ไม่ทิ้ง เห็นไหมคะ ใบไม้ ดิน ก็เอาดินในกระถางเก่ามาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปดินพวกนี้เราสามารถเอาพืชมาปลูกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะ มะกรูด มะนาวนะคะ ยกเว้นมะพร้าวนะคะ อันอื่นได้หมดค่ะ ทุกอย่าง ดอกไม้ทานตะวัน ดอกมะลิ เอาลงไปแค่นั้นน่ะ แล้วเราก็เพิ่มดิน มันอาจจะทรุดลงไปประมาณครึ่งกว่าๆ นะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันก็จะเหลือดินทรุดลง ยุบลง เหลืออยู่ในสามในสี่ส่วน เราก็เอาดินถุงมาพอกไว้ข้างบนเวลาเราปลูกได้เลยนะคะ ถึงตอนนั้นคุณยายก็จะทำให้ดู อันนี้คงหมักไว้ไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะ เราก็จะมาพิจารณาดูว่ามันเปื่อยยุ่ยเน่าแล้วยัง เป็นดินร่วนแล้วยังนะคะ เป็นดินใหม่ที่มีปุ๋ยพร้อมที่จะปลูกนะ เป็นแร่ธาตุให้พืชแล้วยัง คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ